วัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะแม่ป่าก็จะมาสอนเขียนรูปด้านนะคะสำหรับคนที่อยากออกแบบห้องนอนของตัวเองนะคะ แต่ว่าคือการเขียนรูปด้านข้อดีก็คือเวลาที่เราเราเขียน on scale เนี่ยเราเห็น proportion เราเห็นสัดส่วนจริงๆนะคะว่าพอมีจะมีเตียงไปอยู่แล้วนะคะไม้ติดอะไรตรงนี้ตรงไหนยังไงคือเราก็จะเห็นชัดเจนแล้วก็คือเราจะเห็นภาพอย่างแบบ ง่ายๆนะคะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะตกแต่งอะไรไงต่อนะคะเอาละว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ส่วนตัวเนี่ย เราว่าถ้าถ้าใครสามารถหาไม้สเกลได้นะคะแล้วก็แบบเออชอบออกแบบเป็นทุนเดิมทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็ซื้อมาได้นะคะจำราคาไม่ได้เพราะว่าซื้อสมัยเรียนสถาปัตย์นะคะ อันนี้เนี่ยก็ปกตินะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ไม้บรรทัดธรรมดาได้ค่ะ ก็ปกติไม้บรรทัดปกตินะคะ ก็จะอยู่ในสเกลหนึ่งต่อร้อยนะคะ อันนี้เวลาเราเขียนลงไปในรูปด้านนะคะ อย่างอันเนี้ยหนึ่งเซนก็เท่ากับหนึ่งเมตรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราก็จะเขียนตามเลยนะคะว่าของเรากี่เมตรก็ลากตามไม้บรรทัดไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้นะคะก็เอาเผื่อ เผื่อระบายตรง พื้นผนังอันนี้เอามาเผื่อเฉยๆค่ะ จริงๆไม่มีก็ไม่จำเป็นนะคะ ก็อันนี้ปากกาดำนะคะ จริงๆใช้ปากกาน้ำเงินก็ได้คือเราออกแบบบ้านตัวเองเนาะ อันนี้นะคะก็ดินสอ คืออันนี้ใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ เอ สี่ ธรรมดาเลยนะคะ อันนี้ก็ตีกรอบไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเขียน dimension ข้างๆนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเขียนฝั่งนี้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  คือเราเลือกได้เองเลย จริงๆเขาก็มีหลักการของเขานะคะ แต่ว่าอันนี้เราทำบ้านตัวเองอะเนาะ ก็ไม่ซีเรียสมากนะคะ อันนี้ก็จะมาย่อยนะคะ การออกแบบจริงๆนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราต้องมีนะคะ เราต้องมีการวัดมาก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นภาพมุมที่หันเข้ากับ ผนังห้องนอนนะคะ คือจริงๆการเขียนรูปด้านเนี่ย เราอาจจะต้องมีแปลนก่อนนะคะ แล้วก็ mark เอาว่า เอ้ย อันนี้รูปด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ เราก็จะเขียนแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราจะมีการดีไซน์แค่ กรุผนังฝั่งหัวเตียงเฉยๆนะคะ ส่วนวัสดุเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้ลองหานะคะ เราทำการประยุกต์ใช้เหมือนอาจจะหาไม้เล็กๆมาประประดับทำคงทำคิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแบบ เราถามราคาช่าง built-in แล้วแบบราคาแรงมากไม่สู้เลย ก็เลยต้องเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าสุดท้ายจะไปลงเอยที่วัสดุอะไรนะคะ อันนี้เราก็วัดนะคะ ระหว่าง ผนังนะคะ แล้วก็ อันนี้มีปลั๊กไฟมี มีเอ่อสวิตช์ไฟนะคะ ก็วัดมาให้หมดนะคะ อันนี้ก็เป็น dimension ของเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะวางลงไปนะคะ ของเราห้องสูง สองจุดหกเก้า นะคะ เราก็มาดูบนไม้สเกลนะคะว่าแบบอันไหนดี ที่เราเล็งไว้เราเล็งเป็น หนึ่งต่อยี่สิบ นะคะ ไม่ก็ หนึ่งต่อยี่สิบห้า ก็คือ สองจุดหกเก้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือ ถ้ารู้สึกใหญ่ไปก็ใช้น้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ งั้นเราก็จะใช้ หนึ่งต่อยี่สิบ ละกันค่ะ จริงๆจะต้องมีผนังตรงนี้ด้วยนะคะ คือถ้าทำแบบ Official จริงๆเนี่ย ก็คือต้องมาทั้งผนังตรงนี้เนาะ แต่ว่าเราก็จะขอวัดแค่นี้ละกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ไม่น่าจะต้องดีไซน์อะไรเลยนะคะ เพราะว่าม่านก็ติดถึงข้างบนเพดานอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะวัดแค่บริเวณนี้นะคะ อย่างอันเนี้ย สี่จุดหก นะคะ เราก็มาดูเลย อันนี้เนี่ยก็จะแทนค่าเป็นแบบมิเตอร์นะคะ ก็ สี่จุดหก ก็ตรงนี้เลย อย่างเส้นด้านข้างเราก็อาจจะตีไปเผื่อเรามาเขียน dimension ทีหลังนะคะ ข้างนี้นะคะเราจะวัดเป็นด้านเป็นส่วนที่ด้านที่ม่านกินพื้นที่นะคะ รู้ก่อนนะคะว่าเราเวลาดีไซน์กรุผนังเนี่ยเราก็จะไม่ยุ่งกับตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการใส่เฟอร์นิเจอร์ของเราเข้าไปนะคะ หลังจากเราได้ dimension คร่าวๆแล้วนะคะ เราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางนะคะ เพื่อเอาเตียงมาตั้งนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวจะมี side table นะคะสองข้างค่ะ อันนี้นะคะก็ได้แล้ว elevation นะคะ ซึ่งเราก็เขียน dimension ไว้พอประมาณนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกรอบนอกก็คือ on scale แต่ว่าข้างในก็คือกะกะเอานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเอกสารแล้วก็มาทำการออกแบบกรุผนังกันค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองทำหลายๆแบบนะคะ ก็คือถ้าพอจะรู้ขนาดของตัวคิ้วที่จะเอามาติดนะคะ ก็จะง่ายกว่านี้ อันนี้ก็แบบกะๆไปก่อนว่าจะแบบวาง layout ยังไงนะคะ จะหาคิ้วแบบไหนนะคะ ก็หวังว่าจะได้ทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ ถ้ายังมีงบเหลืออยู่ที่จะเล่นอะไรกับพวกนี้นะคะ
ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ เราลงเอยที่ดีไซน์แบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ลืมนะคะ ลืมคิดว่า มันจะมีม่านมาติดตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคค่ะ